กลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919นะคะ อยู่กับดิฉันเช่นเคยค่ะชัชลัยหลักที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ออกแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภค เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนผู้ประสบปัญหาภัยแล้ง ซึ่งประกอบไปด้วยน้ำอุปโภคและน้ำดื่มบรรจุแพ็ค ณ พื้นที่หมู่ 8 บ้านคลองเรือ ตำบลขุนทะเล อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกับครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านสงเปื่อย ตำบลธาตุ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาปรับปรุงพื้นที่ เทลานคอนกรีตพื้นที่ภายในโรงเรียน เพื่อให้เกิดความสะอาดสวยงาม และใช้เป็นพื้นที่จัดกิจกรรมสำหรับนักเรียน ณ โรงเรียนบ้านสงเปื่อย ตำบลธาตุ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลยนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 1 สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ร่วมพิธีเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุประจำปี 2566 ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแซออและส่วนราชการในพื้นที่ เพื่อสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ เป็นแหล่งฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และสร้างความรู้ใหม่ในการพัฒนานวัตกรรมเสริมสร้างสุขภาพผู้สูงอายุ โดยมีนางพวงรัตน์สรศักดิ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแซออเป็นประธานในพิธี ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลแซออ อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ